ฮะ พี่เย่ท่านดูสิ ช้างสีแดงตัวนั้นนะ โอ้สวยมากเลย
ใช่ เอ้ยไม่ใช่นั่นมันค้างคาวดูดเลือดนะ
ดูดเลือดข้ามีเลือด ข้าจะลบพวกมันไปท่านรีบไป
เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ยรีบไปซ่อนเร็ว ก็เออเฮ้อ เฮ้อ
พี่เย่ พี่เย่ เป็นอะไรไปพี่เย่
ที่นี่ที่นี่อันตรายประคองข้าหน่อยแล้วรีบไปกันเถอะ
ลูกกลอนเจียหลัวเคยได้ยินใช่หรือไม่ กินหนึ่งเม็ด จะเพิ่มกำลังภายในได้ในพริบตากินสองเม็ด พลังยุทธจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่า ตอนที่ต่อสู้กับเย่ชิงอี ก็ใช้มันซะ
พี่เย่ พี่เย่พี่เย่ท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่พี่เย่ ขอโทษนะพี่เย่ข้าผิดเองข้ามันไร้ประโยชน์ข้าไม่มีแรงแล้วทำยังไงดี
ทำไมเจ้ายังร้องไห้อยู่อีกอะ รีบไปเถอะอันตรายรีบไปได้ยินไหม
ถ้าจะไปก็ต้องไปด้วยกันข้าไม่ไปคนเดียวหรอก
ไม่ได้รีบไปรีบไปสิ
ไม่เอาไม่เอา
ยังร้องไห้ข้าควรอยู่อีกก็ได้ ข้าจะปรับลมปราณข้าก่อน
ได้ ฮะ เร็วเลย เจ้ามาได้ยังไง อาจารย์ให้เจ้าเข้าป่าลึกลับไม่ใช่เหรอ พี่เย่ ขอโทษด้วยพี่เย่ เกรงว่าข้าคงจะไม่ไหวแล้วมีเรื่องหนึ่ง ที่ข้าอยากจะบอกท่านตอนนี้ ข้าชอบท่านมาก
เป็นไปไม่ได้